มี แม่นอกไส้เศษฝรั่งนะคะเอามาเถียงแทนนะคะ จนตาสวดตาดูนนะคะ ในเรื่องของการ ขึ้นหรือไม่ขึ้นนะคะเธอบอกว่าเขาขึ้นในวันที่ 12จ้ะเขาไม่ได้ขึ้นในวันที่ 11 เอา มึงเห็นสำนวนหรือยัง เห็นสำนวนหรือยัง ไปดูนะช่องจระเข้นะ ขึ้นคืนวันที่ 11ขึ้นคืนวันที่ 11เวลา 5 ทุ่มนั่นคือวันที่ 11จ้าเศษฝรั่ง5 ทุ่มนะมันยังอยู่ในวันที่ 11ค่ะ6 ทุ่มขึ้นไปมันถึงจะเป็นวันที่ 12เขาขึ้นไปตั้งแต่คืนวันที่ 11แล้วจ้า นะ ใช่ไหม มาบอกว่าเขาไปเขาไม่ได้ไปวันที่ 11นะจ๊ะ11น่ะตัว5 ทุ่มกับ11ตัว แล้วก็หลัง6 ทุ่มมาตี 1ตี 2ตี 3น่ะก็คือวันที่ 12เป็นเช้าวันที่ 12จ้ะ นะ แล้วมาบอกว่า คนที่บอกว่า คนที่บอกว่าอีอยู่ขึ้น11ลง12ใช่คุณอาจเดชอีเศษฝรั่งมันมาเถียงว่าวันที่11ไม่ได้ขึ้นไปขึ้นเช้าตู่วันที่12มันว่าสิมันขึ้นตั้งแต่5 ทุ่มจ้า ใช่ไหมขึ้นตั้งแต่5 ทุ่มทีนี้มาพูดนะคะเดี๋ยวจะขอซาวเสียงนิดนึงนะคะ มาบอกว่า ด่าตรงไหนคนที่เข้าไปถามน่ะ ลูกสาวฉันด่าตรงไหนนะคะคำพูดที่บอกว่าคำถามนี้เป็นคำถาม คนที่มีสติปัญญาระดับชั้นป.6 นี่ เป็นถือว่าเป็นคำด่าไหม ข่อยก็ว่ามันด่าอยู่เด้ด่าว่าสมองหน่อยด่าว่าสติปัญญาหน่อยนะแม่ เนาะใช่ไหม ใช่ ลูกสาวฉันไม่เคยด่าใครเพิ่นว่าเด้ บ่เคยด่าไผคือมึงนั่นแหละเนาะบ่เคยด่าไผ ไปน้ำใสๆ <laughs> ค่ะ <coughs> บอกว่าไม่เคยด่าใครนะคะและ วันที่ขึ้นไปอ่ะวันที่ขึ้นไปหา ด่าใช่ไหม คิดว่าเป็นคำด่าไหม FC ที่ด่าวะที่พูดคำว่า พวกที่ใช้สมองคนที่มาถามนี่ใช้สมองชั้นระดับป.6 คอยว่ามันเป็นคำด่าเนี่ยถือว่าด่าแล้วก็ด้อยค่าด้วยนะ ด่าด้อยค่าด่าดูถูกคนด้วยนะ ถือว่าด่าว่าสติปัญญาหน่อย ถ้าเอาความรู้สึกตัวเองนะ นี่มัน <laughs> ด่าเราว่าสติปัญญาน้อยนะนี่ใช่ไหม <coughs> เป็นคำดูหมิ่น <coughs> เป็นคำดูหมิ่นแรงใช่ไหม มันดูถูกนั่นละอ้าวที่แต่ละครั้งในการใช้คำพูดดูถูกดูแคลนเรื่องสติปัญญา เพราะอะไร เพราะว่าถ้าดูถูกดูแคลนในเรื่องของหน้าตา มันสิเข้าเจ้าของ เข้าใจบ่ ถ้าดูถูกดูแคลนคนอื่นในเรื่องของหน้าตารูปลักษณ์ มันสิเข้าเจ้าของค่ะ มันก็เลยต้องด่าในเรื่องของสติปัญญาความรู้ความสามารถการศึกษา ให้จื่อว่าอันนี้ไว้เลยนะ ทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งที่ไม่พอใจหรือว่าอะไร จะด่าในเรื่องแบบนี้ในเรื่องของการมีสติปัญญาน้อยการศึกษาน้อย จ้าเพราะอะไร เพราะถ้าด่าว่าในเรื่องของหน้าตาไม่ดีหรือว่ารูปลักษณ์ไม่ดี เขาเจ้าของเมิดค่ะ เออ สู้เขาบ่ได้ความหมายน่ะนะ เออ ก็เลยจำเป็นจะต้องด่าในเรื่องของสติปัญญาหรือว่า สติปัญญาหรือว่าการศึกษา <laughs> ค่ะ ใช่ไหม เออ <coughs> เออ พอถามถูกจุดบล็อกเขาเฉย จ้า นั่นแหละ เออ ตอนแรกก็คิดว่าสิเอาอยู่นั่นละจ้า เออ ตอนแรกก็คิดว่าจะเอาอยู่นั่นแหละ ก็ว่าด้วยเรื่องของอะไร ว่าด้วยเรื่องของปล่อยให้เขาถามเข้ามาค่ะ จะได้เปิดสมอง จะได้เปิดกะโหลกนะคะ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ปล่อยเขาถามเข้ามาพี่รัตนาสวัสดีค่ะ ปล่อยเข้ามาเลยค่ะ ถามเลยค่ะ เขาถามจี้เข้าจี้เข้า ตอบบ่ได้ คุณเป็นพนักงานสอบสวนเหรอคะ ว่าซันเด้บาดนี้ <laughs> มันแล้วมาปล่อย แล้วพูดให้เขาถามทำไม เอาคำถามก่อน เออ ถ้าไม่อยากจะตอบตั้งแต่แรกก็บอกว่า เออ เอา ไม่ต้อง ไม่ถามนะคะ ไม่พูดนะคะ เรื่องนี้นะคะ มันนู่นนี่มันนี่มันนั่น เออ ก็เว้าไปตั้งแต่แรกเป็นบ่ ใช่ พี่อิทธิพงศ์นะคะ นะ มีใบวุฒิการศึกษารับรองนะคะ <laughs> คนถามบอกมีวุฒิการศึกษา ไม่ได้อยู่ ป.6/8 บ่ พี่รัวไม่ได้อยู่ ป.6/8 หรอคะ <laughs> มาฉลาดตายละ 5 ไร่สร้างหลักฐานมัดตัวเอง นั่นล่ะก็ฉลาดหลาย อันสิเอาสิเถียงเขาเรื่องหน้าตา เรื่องอันรูปลักษณ์ภายนอก รูปลักษณ์นี่ก็มันก็บ่ได้เด้ มันแพ้เขาเห็นเห็นเด้สะ มันจะต้องบูลลี่ในเรื่องของการศึกษาสติปัญญา ค่ะ คิดว่ามีความรู้สุดท้ายใต้น้ำตื้นจ้า <laughs> เออ นะ <coughs> แม่ความรู้สูง สูงคักจ้าจักมันอยู่ทะจบเอียงเออจะมาจบเอียงล่ะ <laughs> มาดูถูกคนนั้นคนนี้ว่าการศึกษานู่นนี่นั่นกูก็สังเกตมานานแล้วนะว่า เอ้า เป็นอย่างอีนี่คือมักดูถูกคนเรื่องการศึกษาเรื่องสติปัญญา เจ้าของก็คือบ่ได้สูงปานใดเออ นะ ความหมายนะ คืดไปคืดมา อ๋อ ขันมันเสียนดูถูกดูแค้นเรื่องอันหน้าตากะ คือสิแพ้เขาจังซี่นะแม่เออ มันเขาเจ้าของเมิดนะแม่อ๋อ มันก็เลยไปเป็นทางนี้เว้าทางนี้เอา พี่โสพลสวัสดีนะคะ นะ เออ แล้วก็ไอแม่นอกไส้ก็พยายามเหลือเกินเนาะ พยายามพยายามนะคะ พยายามแก้ต่างอะนะ นะ ไปดูข้อมูลบ้างนะ เศษฝรั่ง ไปดูข้อมูลกับคำให้การด้วย ว่ามันตรงมันเป็นอย่างที่มึงได้ข้อมูลมาหรือเปล่า เออ ในเรื่องของวันขึ้นเขา ถึงมันจะเป็นประเด็นที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจอะไรอะ่ะ แต่การที่ลูกนอกไส้มึงออกมาพูดอะ่ะ การที่ลูกนอกไส้มึงออกมาพูดสามสี่ครั้งแล้วไม่ตรงกันสักครั้งน่ะมันทำให้สังคมสับสน มึงเข้าใจบอเออ แล้วก็มานั่งแพร่มแพร่มแพร่มบอกว่า โดนสืบโดนสอบจนสิ้นสงสัยแล้วไผสิไปหูจักนะมึง เออ แม่นบอเว้าเทื่อใดก็บ่ตรงกันจักเทื่อไม่เคยขึ้นค่ะ ว่าซันเดเออ ล่าสุดนี่นะ ไม่เคยขึ้นค่ะ ว่าซัน นะ มาที่นี่ <laughs> จระเข้เอาอะไรมาให้ดูทีนี้น่ะจระเข้ <laughs> เออปะคือไปให้การว่า เออ ขึ้นตอน5 ทุ่มลงมาตอนตี 3มันคืออะไรคะ เออวิ <laughs> เออ อายไหมฮึบ่อายค่ะ <laughs> คนอย่างนี้ไม่อายนะ <laughs>